ขอให้ท่านผู้ชารวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงปอดภยสุขภาพแข็งแรงปอภยนะคะมีความสุขความเจริญถูกแล้วก็รด้รางวัลที่หนึ่งเลขชุด สินเจียอยู่อีซินีวัดชายสินเจียอยู่อีซินีวัดชาขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยมีความสุขมีความสุขอ่าอ้าวอ่าตอนนี้พูดมากแบบพี่ตะลงสินเจอยู่อีสินีวัดชายสินเจอยู่อีซินีวัดชาดูที่มือถือขอให้รวยรวยรวยขอให้รวยรวยรวยเออ